มีตี้หนึ่งนะพี่ตี้หนึ่ง
ก็มาตามเวลาผมนะรอบดึกก็อยู่กันยาวๆนะครับผม อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ตั้งหาอยู่ตรงไหนวะ
อยู่บนหลังคาปะเนี่ย
ไม่พี่อยู่บนหลังคามันอยู่ชั้นสามไอ้ชั้นสาม
มันวิ่งลงมาแล้วพี่ผมรอมันอยู่เลย เฮ้ยมึงนานดาวจังวะเพื่อน เอ้ยไอ้นี่มึงดาวยากเกินมึงเลือดเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยิงมันก่อนจะตาย โคตรถึกเลยเพื่อนเอ้ย
ยิงเท่าไหร่อ่ะ
ผมยิงมันไปเท่าไหร่วะ
โอ้ 300เลยเหรอ
ยิงไป 339 damage
300 พี่เป็นคนซ้ำนะพี่เป็นคนซ้ำนะ
เฮ้ย มึงไปเอาเลือดมาจากไหนวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยต้นเกมเอ้ากิจกรรม6 ปีก็หมดแล้วนี่มึงไปเอาเลือดมาจากไหนวะ
มันเอามาจากดาวนาแม็กดาวนาแม็ก
พบศัตรูแล้ว
แล้วกองไฟมันก็ไม่ได้ตั้งเลยนะคือยืนวัดกันสดๆเลยนะพี่เมื่อกี้
พี่มันคืน เห็นขึ้นอยู่เมื่อกี้แต่งงไงไม่ด่าสักทีพี่เสียง
ใช่พี่ผมยิงไปนานมากพี่ผมเลยยังงงปืนผมมันบั๊กแน่เลยผมว่า
ขึ้นอยู่
ไปตรงนั้น
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นะคิดถึง ฟรีไฟ เฮ้ยน้องน้ำหวานมาโอ้โหเป็นไงบ้างน้องสาว ไม่ได้ คุยไม่ได้เจอกันนานนานแสนนานน้องน้ำหวานสวัสดีครับผมนะน้องลาฟาเข้าไม่ทันเฉยเลยพี่นะ
ระวังระวัง
เฮ้ยเองต้องเข้าให้ทันดิน้องเองต้องมาออนไลน์เว้ยรอกดเล็งห้องเว้ยเองห้ามช้า เองห้ามช้าเองห้ามช้า
วัดเหรอพ่อหนุ่ม
นะทำไมเสียงผมมัน drop บ่อยจังน้อง ก็โทรศัพท์เองมันห้างไอ้หลิวเองโทรศัพท์เองมันไม่ไหวแล้วน้อง
พ่อหนุ่มวัดเหรอ โทรศัพท์มันห้างไงเออ
รู้จักไหมโทรศัพท์มันห้างอ่ะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์ห้าง
โทรศัพท์แต่งนะ
เออมันคือ
โทรศัพท์แต่งกันนะ
โทรศัพท์แต่งนะ
มันคืออะไรมันคืออะไรวะโทรศัพท์ห้างอ่ะ
คือโทรศัพท์
เออ
มันใกล้พังแล้วอ่ะพี่นุก โทรศัพท์น้องเขามันไม่ไหวแล้ว
อ๋ออยู่ในห้างอยู่ในห้าง อยู่
โทรศัพท์น้องมัน
มี
ในห้าง
ไม่ไหว
ตัว
อ๋อ โอ้โหอยู่ในกูสงสารน้องเขาอะ
เข้าไปชุบเข้าไปชุบเข้าไปชุบ
ตรงนี้โต้ตอบได้
สงสารน้องเขาอะ
มันมีอินโดหรือเปล่าผมเองก็เจอบ่อยนะครับผมนะน้องไอซ์สวัสดีน้องไอซ์ด้วยนะสวัสดีน้
skill cooldown อยู่
องเวฟด้วยนะขอบคุณมากๆน้องตังขอบคุณมากๆครับผมหมาป่าไม่ต่ำกว่า10 ตัวนะตอนนี้ รีบกินรีบมานะรีบกินข้าวรีบมานะพี่เล่นรอพี่เล่นรอนะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับคนดูมาช่วยรักครับสุดหล่อ
ไอ้ใครรัด โอ้โหจะตายแล้ว
บนเขามีนะบนเขามีบนเขามี
พบศัตรูแล้ว
ตายเลยจุ๊บแม่
อ๋อ เขาไม่รักเราเปล่า
ไม่เป็นไรพี่1,500ก็ยังมี
ไม่เอาหรอก
เฮ้อ
เฮ้ยใต้ตีนใต้ตีน
พี่นุ้งจะจัดให้แล้วเนี่ย1,500เนี่ยพี่นุ้งจัดให้หน่อยเดี๋ยว
ใช่
นี่ไงเต็มหัว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ที่เฮ้ยเนี่ยมันคือจะตายไหมถ้าจะตายเดี๋ยวจุ๊บบงให้เนี่ยเร็ว
ไม่1,500 1,500 1,500 1,500เลี้ยงน้องหน่อย
<laughs> 1,500เพชรเหรอ
1,500 บาทเลี้ยงน้องสักชั่วโมงหน่อย
บ้าไอ้บ้า เฮ้ยน้องบ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว
เลี้ยงน้อง
อะไรนะเขาเรียก
สักชั่วโมงหน่อย
บ้าแล้ว
ว่า สมทบทุนการศึกษาเด็กวัดโท
ใช่ให้น้องๆหนูๆเขาได้มีการศึกษาพี่ได้มีเงินไปโรงเรียนกัน
ยังเรียนอีกเหรอยังเรียนอยู่ยังเรียนอยู่อยู่เนี่ย
เขาเรียก
ไม่ใช่ผมพี่หมายถึงน้องๆหนูๆเขา
เขาเรียกสมทบ
<laughs> ยังเรียนยังเรียนอยู่อีกเหรอเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ใครหัวเราะวะคนเราแบบเสียงหลงมากโอ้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 
นะเล่นด้วยครับน้องวงศกรกดเลขห้องมาเลยครับน้องชายนะฮะ
โอ้ยเล่นด้วยได้ไงโทรศัพท์มีเครื่องเดียวพันโหล
ไม่ได้หายไปไหนหายไปอยู่ในความทรงจำนะครับผมน้องหวานนะฮะ เออน้องเห็นน้องหงน้องหวานนะเดี๋ยวนี้โอ้โห very very hot เลยน้องหวาน very hot มากนะลงรูปนะทำแบบนะเออน้องเข้าใจน้องหวานเนี่ย ดีแล้วแหละผมดีแล้วดีแล้วดีแล้วนะสร้างอาชีพกัน
ทำไมอ่ะ
อนุญาต on tour ทีมมาหลังแล้วกัน
พี่
ใครจะเล่น
พี่ก็
อะไรวะ
กดเลขห้องมาเลยครับผมก็เปิดให้ทุกเกมมาแหละใครอยากเล่นก็กดมาเลยนะครับ
นี่เหมือนกันนะพี่ก็ นี่ก็สร้างอาชีพเหมือนกันนะ
จีบให้น้องๆหนูๆอ่ะ
สนใจเปล่าจิม สนใจเปล่า
ไม่กับพี่อันมาเดี๋ยวผมว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือมันมีรับลมคมในอ่ะ
สนใจเปล่า พี่ก็สร้างอาชีพอยู่
ถ้าตอบว่าสนใจเนี่ยเหมือนแบบได้แบบไปเข้าร่วมวงการเลยอ่ะก้าวขาเข้าไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยอาชีพนี้บอกเลยคนไม่ค่อยทำมันหรอกแต่ได้ตังค์เยอะ
นะฮะมันมีกฎห้ามแข็งใช่ไหม
เอา
น้องครับน้องใครใครดูอยู่กดนายวันวันโทรตามมาตามจับเลยฮะมาเลยฮะจับเลยฮะ
ไม่มัน
นายวันวันฮะ1191โทรตามมาเลยฮะ
โทรมาเลยฮะโทรเลยฮะ 1169เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาฮะ
เฮ้ย มีคนชุบมีคนชุบมีคนชุบ
มี
มีคนชุบมีคนชุบ
ตัวยืน airdrop มีตัวยืน airdrop
airdrop ใช่ใช่เบอร์สี่เข้าเลยแล้ว
เอามัน นะคนที่พูดมาสร้างอาชีพกับเราไหมคนที่พูดมาสร้างอาชีพกับเราไหมเย็ดแค่
เอาเลยเปิดหัว
เอ้
เอ
ยเม็ดเดียวไง FC
เออเฮ้ยเอ้ยพูดถูกพูดถูกนะ
เปิดหัวนี่แน
เออน้องหวานพูดถูกนะเออคนที่พูดอ่ะไปสร้าง
่
เออ
อาชีพกับเขาไหม
ถูกต้องนะถูกต้องอันนี้ว่าพี่ถูกต้องนะ
เอาว่าเอาเรามีนะ 88อ่ะ 88 อ่ะ
พูดเลย ถูกต้อง ไม่ใช่ไม่ใช่ เราไม่ได้สร้างอาชีพให้เขาเขาสร้างตัวของตัวเขาเอง คำจบไปเลย เอ๊ะเป็นไงล่ะ
รออะไรเอาดิ
สนใจทำ OnlyFans กับไปไหมพี่ไปอะไรเนี่ยสนใจทำ OnlyFans ไหมพี่
<laughs> OnlyFans OnlyFans เหรอ
เบอร์ตองยังว่างนะ
ทำอะไรกันนะ เราทำอะไรกันนะ OnlyFans
เฮ้ยไม่เอาเบอร์สองเบอร์สองอุ้ยไม่เอาทุกวันนี้มัน
ไม่ OnlyFans เราทำอะไรกันนะเราจะทำอะไรกันดี
เขา
OnlyFans
เขาไปเล่นผ้าห่มกันเหรอพี่ผมก็งงเหมือนกันเขาทำอะไรเป็นผ้าห่มกันก็ไม่รู้
ใส่เบ็ดกบไง ไม้เขาไปใส่เบ็ดกบปะโถเอ
คือ
โอ้ไปใส่เบ็ดกบ
้ย
ไอโอลิ ไอโอบ้า
เออ
ไอ OnlyFans มันคืออะไรวะอะไรวะแบบ มุมลับๆอะไรอย่างเงี้ยไง
อืม
รับไปไหนคนเห็นเยอะแยะ
มุมความสุขมุมความสุขเขาเรียกมุมความสุข
แล้วแต่เขาจะใช้แล้วแต่เขาจะเอาไปทำอะไรก็ได้ที่บอกว่าเออเขาอยากจะเข้ามาดูต้องจ่ายเงินอ่ะเอางี้ดีกว่า
ใช่ใครอยากมีความสุขต้องจ่ายตังค์แลกความสุข
เออ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่พี่
เออ
แล้วนั่นเนี่ยบอกว่ารับไงไม่ได้รับอะไรคนดูเยอะแยะโอ้
เฮ้ย ใครจ่ายตังค์ก็ได้ดูนะพี่
มันก็รับแต่คือต้องจ่ายเงินไงมันต้องจ่ายเงินไงถึงเข้ามาดูได้
เออ ใช่
มันไม่รับพอดี
นะอาชีพดาวนะ อาชีพดาว
<laughs>
อาชีพดาว
ใครอาชีพดาว
ดาวอะไรอ่ะดาว
ดาว
เดี๋ยวพี่ดูใครให้บอกอาชีพดาววะ
เขาพูดอะไร เด็กไม่เข้าใจเลยน้องหวานบอกเออน้องหวานไม่เข้าใจ
อ๋อเหรอ
ใช่เหรอหวาน
ใครคือเดี๋ยวดูน้ำหวาน
พี่ว่าไม่น่าใช่นะหวาน เฮ้ยเอาเรา
ใช่ไม่ใช่
ไอ้หมกสิบนี่แหละดีละ
เด็กไม่เข้าใจอ๋อน้อง
นะโอ้ยโอ้ยผิดตัวไอ้เบอร์สี่น้องไม่บอกพี่เลยวะน้องไม่บอกด้วยดิ
สวิตมิวน้องสวิตมิวบอกว่าไม่เข้าใจ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะปล่อยไปแล้วหนำตายกูไม่รู้ละกูรำคาญแล้ววันนี้
ดาวน้องดาว
พี่เถื่อนอ่ะ
3 เม็ดพอ3
ไอ้เหี้ยใครวะ
เม็ดพอ FC สปป.ลาวพี่ให้3
เออ
เม็ดพอ
พี่นี่เดือดอะไฟตายอ่ะพี่ได้เปลี่ยนเกิน
เฮ้ยไม่ เดี๋ยว อันนี้เราเอาใครมาเล่นมาเนี่ย
กี่ตัววะน่ะ เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอมาเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ยัง เรายังไม่ได้คิวพวกเราไม่ได้คิวแต่พวกเรารอดตลอดกาลนะ
Double kill.
พี่ช่วยรัด
เว้ยพวกเราเว้ย
นะสวัสดีค่ะโอ้ยใบเฟิร์นคนสวยคนน่ารักคนสุขสเปคเลยว่าดีใบเฟิร์นคนตึงนะครับผมนะสวัสดีใบเฟิร์นด้วยนะตึงจริงตึงจัง
วันดี้ไวอาก้าโอ้ไม่ใช่ฮะ
นั่น
เออ
นะพี่ก็หมกมุ่นไง
อันนี้เอาไปขายน้องครับอันนั้นไวก้าเอาไปขายโอลิแฟนนะฮัลโหล
โอ้ยใครอ่ะ
เอ๊ะใครวะ
พี่หัวเราะอะไรกันอะพี่
อืม
เฮ้ยใครวะใครวะผิดตัว
เห็นไหม พี่ว่าแล้วมึงเอาเด็กเข้ามาเลย
เฮ้ยช่วยผมด้วยอย่าเพิ่งใจเย็นผมจะตายแล้ว ดาวดึง
คือไหนวะน้องอะ
อยู่เนินดาวอยู่เนินดาวอยู่เนินดาวเอาหน่อยเร็ว
เบอร์สามเอาไป เอาไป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 ช่วยน้องก่อนลง
เข้าเลยน้องเข้าเลย
เบอร์สามเบอร์สามพี่มาแล้ว พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เข้าเลยน้องพี่ไอ้บอกให้ละ
Triple kill.
นั่นไงสวยน้อง FC จากสปป.ลาวเขาโคตรตึงเลยคนเนี้ยคนดูเขาเล่นโคตรตึง
โอเค เก็บของเลยเก็บของเลยเก็บของเลย
มันจะเอาพี่เหรอ
ยาหมดยาหมด ยาหมดมุกก็หมดแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้ว
ยาหมดก็สั่งออเดอร์ใหม่ฮะออเดอร์เพิ่มนะออเดอร์เพิ่มเลย
ไวอาก้ามีไหมอาก้าไหมครับ
จิมมี่จิมมี่คนนี้คือใครอะจิมมี่เอาเขามาเล่นกับเราทำไมเนี่ยคนนี้ฮะขายเขามาขายของไว้ก้าเนี่ยจิมมี่
อี
stream นี
ใช้ดีใช้นาน
้จำกัดอายุ 20 ปีขึ้นไปใครที่ไม่มีผู้ปกครองแนะนำห้ามดู
จิมมี่ จิมมี่
ก่อนจะขึ้น
เดี๋ยว
stream ก็เขียนหัว stream ด้วยนะ
stream นี้จำกัดอายุ 20 ปีขึ้นไปใช่ไหม
ตามก่อน
ทุกทีมันอายุ13 ปีขึ้นไปนะทุกทีอ่ะ
ไม่ได้นะอายุเยอะน้อยๆเข้ามาไม่ได้นะ
เออ
พี่ใครยิงใครตายวะยี่ศพโคตรเยอะเลยอ่ะ
ถ้าไปในต๊อกต๊อกเนี่ยโดนแล้วเนี่ยผมเนี่ยโดนแล้ว
อืม
โดนแบนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
นะเอาลิแฟนมัน
อยู่ยาว
จิม
เป็นมุมปริศนาครับผมนะมุมปริศนา
จิมมี่ จิมมี่พี่ก็ไม่รู้นะพี่ไม่เคยเจอพี่คนนี้นะไม่เจอไม่เจอไม่เคยเจอคนนี้นะ
โอ
เออสนุกดีว่ะ
้ยพี่เขาติดสาวงอมแงมพี่เขาเพิ่งมาเหมือนกันเกือบปีแล้วมั้งนะ
ๆเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาเป็นใครอ่ะเขาเป็นใครอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นติดสามยังไม่ใช่หรอไม่ใช่พี่นะพี่คนดีจะตาย
เขาเป็นใครวะ
ด
โอ้โถี โอ
นะสเปคอะไรอีกนะสเปคนะสเปค
้ยเข้าวัดก็เข้า
แต่พี่
สวยๆ
ฟังพี่ฟังจากเสียงน้ำเสียงเขาแล้วว่าพี่รู้สึกว่าเขาเป็น